สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็วันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับนะครับ วิชาสังคมศึกษาในชั่วโมงที่สามนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอคติสี่นะครับ อคติสี่ก็คือ จะมีประกอบด้วยกันหมายสี่อย่างก็คือหนึ่งเป็น ฉันทาคติหมายถึงลำเอียงเพราะรักนะครับสองโทสาคติหมายถึงลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียดสามโมหคติหมายถึงลำเอียงเพราะความโง่เขลาและสี่ภยาคติหมายถึงลำเอียงเพราะความกลัวนะครับ อันนี้คืออคติสี่ประการนะครับที่มันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับในจิตใจของมนุษย์ นะครับต่อไปนะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยเอ่อเราไม่ค่อยได้ลงลึกเท่าไหร่นะครับเราจะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องอิทธิบาทสี่นะครับ อิทธิบาทสี่นะครับจะประกอบอิทธิบาทสี่หมายถึงหลักธรรมนะครับที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยบรรลุนะครับ สำเร็จในงานที่ทำได้นะครับ สี่ประการ นะครับประการที่หนึ่งฉันทะหมายถึง การพอใจในการทำงานประการที่สองวิริยะหมายถึงความขยันหมั่นเพียรในการทำงานประการที่สามจิตตะหมายถึงความเอาใจใส่ในงานที่ทำ และประการที่สี่วิมังสาหมายถึงรู้จักใช้ปัญญาในการปรับปรุงแก้ไขงานที่ทำนะครับจนประสบผลสำเร็จนะครับอธิบายง่ายๆดูจากรูปภาพรูปภาพที่หนึ่งนะครับ พึงพอใจในการทำงานหมายความว่าไม่จำเป็นต้องใช้ในงานนะครับใช้ได้ในทุกๆอย่างเลยนะครับอ่าเขาบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการปลูกต้นไม้แสดงว่าเขามีความพอใจในการปลูกต้นไม้และ นะครับเขาก็ไปวิริยะวิริยะคือก็เอาต้นไม้เนี่ยไปปลูกขยันเลยปลูกใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดอย่างเดียวว่าเราไม่ลงมือทำมีแต่ฉันทะวิริยะเกิดไหมครับถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีฉันทะแล้วตามด้วยวิริยะก็คือความขยันหมั่นเพียรคือการลงมือทำนั่นเอง นะครับสามจิตตะจิตตะคือความเอาใจใส่ก็คือหมายความว่าเมื่อปลูกไปแล้วเราก็ต้องดูแลรักษาเขา นะครับอาจจะเป็นการรดน้ำพรวนดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ดูแลกันไปดูไปเรื่อยๆแล้วเกิดวิมังสาก็คือเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเราต้องใช้วิมังสาเนี่ยในการแก้ไขปัญหาที่จะทำนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้ เอ่อจนประสบผลสำเร็จ เมื่อเรารดน้ำแล้วพรวนดินก็แล้วรดน้ำก็แล้วต้นไม้ก็ยังไม่โตเราก็ต้องไปหาคู่มือนะครับมาศึกษาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ต้นไม้มันโตนะ เราก็ไปดูตอนนี้คู่มือไม่จำเป็นต้องเป็นในหนังสือในตำราถูกไหมครับในมือถือที่นักเรียนถืออยู่ทุกวันเนี้ย เมื่อนักเรียน search เข้าไปใน Google เนี่ยเขาก็สามารถหาข้อมูลอะไรก็ได้ที่เราอยากรู้นะครับ เหมือนคุณครูอัดคลิปวิดีโออันเนี้ยคุณครูก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงนะคุณครูเข้าไปใน Google ถูกไหมครับแล้วคุณครูก็หาวิธี แล้วจนมันทำให้นักเรียนได้เรียนกับคุณครูแบบนี้นะครับ ในช่อง YouTube แบบนี้นะครับ นี่คือการใช้อิทธิบาทสี่เหมือนกันคุณครูก็ใช้นะครับ มาดูคนปลูกต้นไม้ คนปลูกต้นไม้เนี่ย เมื่อต้นไม้ไม่โต เขารู้ถึงปัญหา แสดงว่ามันขาดปุ๋ย เขาก็ไปหาปุ๋ยมาใส่ เห็นไหมครับ ต้นไม้ก็จะโตแล้วก็เจริญงอกงามขึ้นมา อันนี้คือหลักอิทธิบาทสี่ไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องใช้ในการทำงานอย่างเดียว ใช้อย่างอื่นได้หมดทุกอย่างนะครับ ต่อไป ความกตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อพระพุทธศาสนานะครับ เราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ข้อหนึ่งนะครับ ศึกษาหาความรู้ เมื่อกี้เราศึกษาหาความรู้มาแล้วนะครับ มีอคติสี่กับอิทธิบาทสี่ใช่ไหมครับ สองอย่างนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่รู้งูงูปลาปลานะครับ รู้แล้วก็ไม่เอามาปฏิบัติ ก็ไม่เกิด ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ สอง ปฏิบัติตามหลักธรรมนะครับ และพิธีกรรมทางศาสนาให้ถูกต้อง อย่างเช่น การแต่งกายเข้าวัด การไปทำบุญใช่ไหมครับ การใส่บาตรตอนเช้านะครับ นักเรียนก็ต้องไปใส่บาตรให้รู้เวลาพระฉันตอนประมาณสักแปดโมง นักเรียนต้องไปใส่บาตรต้องไปก่อนแปดโมงถูกไหมครับ เพราะว่าพระฉันแล้วเนี่ย เมื่อพระรับบาตรไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาพระเนี่ยเขาฉันเป็นเวลาถูกไหมครับ ฉันแค่สองเวลาคือฉันเช้ากับฉันเพลนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลานักเรียนถวายเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูเวลา ไม่ใช่ว่าพระฉันตอนแปดโมงไปแปดโมงครึ่งนะครับนะครับ ต่อไปสามคือช่วยกันเผยแผ่นะครับ พระพุทธศาสนานะครับ ว่าเราเนี่ยจะช่วยกันยังไงนะครับ ให้เราเผยแผ่เนี่ยพระพุทธศาสนาได้ ไม่จำเป็นต้องไปเดินรณรงค์ครับ แค่เราบอกผู้ปกครอง ก็เป็นการเผยแผ่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนนั่งสมาธิ นักเรียนชวนผู้ปกครองนั่งสมาธิด้วย เผยแผ่ไหมครับ เผยแผ่ นักเรียนดู YouTube อันนี้มีอิทธิบาทสี่ นักเรียนบอกว่า อุ้ยคุณแม่ วันเนี้ยหนูเรียนอิทธิบาทสี่มาแบบนี้ แบบนี้ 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 เป็นการเผยแผ่แล้วครับ เมื่อคุณแม่สนใจเขาก็จะมาศึกษาใช่ไหมครับ แล้วเขาอาจจะไปแนะนำคนอื่นๆได้อีก ถูกไหมครับ อันนี้คือการเผยแผ่นะครับ ต่อไปนะครับ สี่ คือการปกป้องพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงนะครับ คุณครูบอกตลอดเวลานะครับ การทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยทำได้ครับ โดยที่เราไม่เป็นทุกข์นะครับ มาย้อนกลับไปดูเลยครับ เนี่ยเขาครูบอกเลยนะ การทำนุบำรุงศาสนานะครับทำได้ครับ แต่เราต้องไม่เป็นทุกข์นะครับ คุณครูก็จะบอกอย่างนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยการทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยพระเนี่ยเขาแค่เดินแล้วก็ ไปรับบาตรเพื่อจะกลับมาฉันถูกไหมครับ พอเวลาโบสถ์เนี่ยมีการทรุดโทรมคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็จะรวมตัวกันครับแล้วก็ไป ช่วยกันปรับปรุงให้มันดีขึ้นถูกไหมครับแต่ทุกวันเนี้ย ทุกคนมีงานทำทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับพอเวลาโบสถ์มันเริ่มทรุดเริ่มโทรมเนี่ย เราจะเอาเวลาว่าง ไปทำแต่ถ้าพอเวลาทุกวันนี้เรามีเวลาว่างไหมครับไม่มีแล้วครับเพราะทุกคนต้องทำงานเราจะทำยังไงครับก็คือการบริจาคแต่การบริจาคของครูณที่นี้ไม่จำเป็นต้องบริจาคเงินนะครับบริจาคแรงก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆบริจาคแรงไม่ได้ให้บริจาคทานเป็นบริจาคเงินได้ไหมได้ครับแต่ต้องไม่เป็นทุกข์คุณครูเคยบอกแล้วว่าการบริจาคเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์ไม่จำเป็นต้องบริจาคตามคนอื่นคนอื่นบริจาคร้อยเราบริจาคร้อยวันนี้เอาตังค์มาร้อยมีกินไหมครับไม่มีเกิดการเป็นทุกข์เราก็ไม่ได้บุญนะครับ ทำเท่าที่ความสามารถเราทำได้อย่างเช่น มีร้อยอาจจะทำสิบบาทมีสิบบาทไม่ทำเลยได้ไหมก็ได้ครับไม่ผิดครับเพราะว่าเราไม่ได้บังคับและกำหนดให้ เราทำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญนักเรียนดูด้วยว่าเราทำไปแล้วเรามีไหมเรามีใช้ไหมเรามีกินไหมนะครับมันจะได้ไม่เกิดเป็นทุกข์นะครับติดตามตัวเราไป นะครับทีนี้ มงคลสามสิบแปดประการนะครับคือการ คือทำนะครับที่นำความสุขเนี่ยสามสิบแปดประการเนี่ยมาให้เราแต่ว่าวันนี้เราเรียนแค่สามประการพอถ้าเรียนสามสิบแปดประการเดี๋ยวสมองระเบิด นะครับประการที่หนึ่ง ได้แก่ ใฝ่เรียนรู้ครับ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมงคลข้อที่เจ็ด ก็คือง่ายๆครับตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับวิธีการเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องครับเรียนใน YouTube กับครูแบบนี้ได้ไหมครับได้เรียนจากอินเทอร์เน็ตวิชาอื่นๆที่เราอยากรู้นะครับเปิดเข้าไปอยากเรียนรู้อะไรอยากรู้อะไรเราสามารถศึกษาได้ก่อนเลยนะครับในอินเทอร์เน็ตมีนะครับ เราก็สามารถเปิดเข้าไปศึกษาได้อันนี้คือการตั้งใจเล่าเรียนไม่จำเป็นต้อง เรียนเฉพาะวิชาที่เราเรียนครับ วิชาอื่นๆก็ได้ครับยกตัวอย่างคุณครูทำคลิปอันเนี้ย ไม่มีสอนครับคุณครูก็เปิด YouTube ดูว่าเอ้ยมันทำยังไงนะมันจะมาได้คุยกับนักเรียนแบบนี้ให้นักเรียนเห็นหน้า นะครับ อันนี้คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องในการเรียนครับเรื่องอะไรก็ได้ครับเรื่องปลูกผักเรื่องเลี้ยงปลาเรื่องเลี้ยงไก่ที่นักเรียนสนใจได้หมดเลยครับ หรือบางนักเรียนมีความสามารถเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเดี๋ยวนี้ลง TikTok กันเต็มโรงเรียนคุณครูเห็นนะครับอันนี้คือ นักเรียนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนถูกไหมครับ ไม่จำเป็นครูบอกแล้วครับการเรียนไม่ได้มีอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ ต่อไปมงคลข้อที่สอง เออไม่ใช่มงคลข้อที่สองนะครับมงคลข้อที่สิบสี่นะครับหัวข้อที่สองเราคือการงานไม่อากูลหมายความว่าทำงานให้เสร็จไม่ค้างค้างนะครับถ้าเป็นสุภาษิตไทยเขาก็จะบอกว่า ไม่ทำงานเป็นดินพอกหางหมูอย่างเช่นครูสั่งงานวันนี้นักเรียนทำนักเรียนก็จะไม่มีงานค้างค้างแต่ถ้านักเรียนว่าไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนวิชาต่อไปเข้ามาสั่งงานนักเรียนไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนจากหนึ่งกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นสาม สี่ ห้า หกตามลำดับแล้วพอเวลาครูเรียกส่งมีไหมครับ ก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องมานั่งปั่นเพื่อนวิ่งเล่นนักเรียนก็ต้องมานั่งปั่นให้เสร็จจนกว่ามีงานส่งถูกไหมครับ อ่าต่อไป หัวข้อที่สามนะครับมงคลข้อที่ยี่สิบเจ็ดคือความมีความอดทนนะครับอดกลั้น นะครับอดทนอดกลั้นก็คือหมายความว่าเหมือนที่เรามีพอเวลาอย่างเงี้ย นักเรียนต้องมานั่งอดทนนั่งดูนะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้ได้ความรู้ไงครับ ถูกไหมครับ เนี่ยคือหลัก การ ใช้มงคลสามสิบแปดประการนะครับถ้านักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็ต้องมีความอดทนในการงานที่ทำถูกไหมครับ นักเรียนหนักไม่เอาเบาไม่สู้ไม่อดทนเลย มันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้ ชีตนี้ ยังไม่เรียนนะครับเอาแค่ถึงตรงนี้ก่อนทีนี้ วันนี้เราเรียนมาก็คือจะมีอคติเออไม่ใช่อคติเออใช่อคติสี่นะครับแล้วก็อิทธิบาทสี่ความกตัญญูกตเวทีต่อพุทธศาสนานะครับวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำเรื่องนี้ครับ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่นะครับให้นักเรียนทำ mind mapping ทำได้อยู่แล้วอิทธิบาทไว้ ตรงกลางถูกไหมครับ แยกออกมามีอะไรบ้างฉันทะวิริยะ จิตตะ วิมังสาถูกไหมครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆเพราะว่าเห็นว่างานเยอะอันนี้งานที่หนึ่งครับ งานที่สอง ให้นักเรียนนะครับ คิดเรื่องขึ้นมาหนึ่งเรื่อง โดยเอาอิทธิบาทสี่เข้าไปใส่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างเรื่องการปลูกต้นไม้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นห้าม เอาการปลูกต้นไม้ เรื่องอะไรก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นอ่าวันนี้อยากทำกับข้าว ได้ไหม ได้ครับฉันทะก็เรามีความพอใจแล้วนี่เราอยากทำกับข้าววันนี้ ฉันทะก่อนหาฉันทะให้ได้ก่อนเฮ้ยวันนี้เราอยากเล่นเกมได้ไหมได้ ไม่ผิดนี่ครับคุณครูบอกแล้วความคิดมันเป็นความคิดของเรามันผิดไหมครับไม่ผิด ถูกไหมครับคิดออกมาพูดออกมาก่อนมันคือความคิด มันไม่ผิดอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมากลั่นกรองอีกทีนึงแต่ไม่ใช่ว่าอยากคิดอะไรอยากจะทำอะไรเนี่ย ต้องกลั่นกรองออกมาก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันควรไหมนะครับ ต่อไป มีอะไรอีกอ่ะ อยากเล่นเกมแล้วอยากทำกับข้าว อยากอ่านหนังสือ โห เป็นไปได้ไหมเนี่ย ไม่รู้คุณครูก็ไม่รู้ ดูเอานะครับ ก็แค่ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างเช่น วันนี้เธออยากทำอะไร ฉันทะเธอเนี่ยอยากทำอะไร อ่ะ ฉันทะฉันอยากปลูกต้นไม้นะครับ วิริยะจะทำอะไร วิริยะฉันก็คือเอาต้นไม้ไปปลูก จิตตะก็คือฉันก็ดูแลต้นไม้โดยการรดน้ำต้นไม้ เห็นไหมครับ วิมังสาก็คือเพราะเมื่อเกิดปัญหาฉันก็ไปศึกษาหาความรู้มาเพื่อให้ต้นไม้ฉันเป็นไงครับ เจริญเติบโตอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เรื่องอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดให้มันซับซ้อนสบายๆครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ มีสองงาน งานแรกต้องทำ mind mapping อิทธิบาทสี่ก่อน อิทธิบาทสี่ในวงกลม อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติบรรลุผลสำเร็จในงานที่ทำสี่ประการ ถูกไหมครับ แล้วก็แยกออกมา ฉันทะคืออะไร วิริยะคืออะไร จิตตะคืออะไร วิมังสาคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วงานชิ้นที่สองให้ยกตัวอย่างครับ การเอาอิทธิบาทสี่เข้าไปการทำงานนั้นๆนะครับ ไปเลือกมานะครับ แล้วก็ทำใส่สมุดนะครับ ถ่ายรูป ส่งในอัลบั้มก็ได้ หรือว่าถ้าทำแล้วไม่ได้มีเวลาถ่ายรูปส่งลงอัลบั้มก็ไม่เป็นไรครับ ให้อยู่ในสมุดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูจะเอามาตรวจนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนทักไลน์มาถามได้เลยนะครับ คุณครูก็จะเข้าไปอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ